สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ Rak พาเที่ยวจะพามานะครับนี่ครับ แวะซื้อทุเรียนนะครับ นี่ครับ เขาจะจอดรถขายข้างทางนะครับ นี่ครับ ในเข่งนี้ก็กิโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ครับ ทุเรียนหมอนทองนะครับนี่ครับ ของผมก็กำลังเลือกนะครับนี่ครับ นี่ครับจะเอาลูกนี้แล้วครับนี่ครับ ของผมได้สองโลกว่านะครับ สองร้อยกว่าบาทนะครับ นี่ครับ ส่วนบนรถนี่ก็กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ หมอนทองนะครับ นี่ครับเขาจอดข้างทางนะครับ ถนนสายบุรีรัมย์นางรองนะครับนะครับ ติดกับอกุ้งเผานะครับนี่ครับ นี่ครับพ่อค้ากำลังผ่าให้นะครับนี่ครับ พ่อค้าก็ชำนาญมากนะครับ ผ่าทุเรียนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับสู้ๆกันต่อไปครับ นี่ครับจอดข้างทางนะครับได้มาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับ มากินทุเรียนด้วยกันครับ นี่ครับหวานกรอบครับ จะเยอะกว่านี้นะครับแต่ก็เอามาแค่ส่วนหนึ่งนะครับนี่ครับ ก็ก็ กินไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นะครับกรอบนอกนุ่มในนะครับ ทุเรียนหมอนทองนะครับนี่ครับ ครับนี่ครับ แซ่บๆด้วยกันนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ